สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> เราจะไว้กันอีกนานไหมครับ <laughs> อ่าใช่ครับมันไปไงมาไงครับเชฟแบล็ค
ถ้าพูดบ้านๆเรียกว่าอะไรเปิดตัวข้าวเจ็ดสายพันธุ์ใหม่ว่างั้นเถอะเออ
อ่าซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปก็จะรู้จักแต่ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิเท่านั้นเอง
อ่า อะไรอย่างนั้นใช่
ซึ่งพอบอกเจ็ดสายพันธุ์หลายคนอาจจะเฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นมันมีอะไรบ้าง
ใช่ก็
ใช่ไหมครับ
อย่างวันนี้มันจะมีข้าวพันธุ์เวสสันตระ
ครับ
มีเวทวิสุทธิ์
อ่า อ่า
มีสูตบุตร
ครับ
ศรีลาภรณ์
ครับ
เพชรราตรี
โอ้โหแต่ละชื่อ
ขาววิสุทธิ์
อ่าฮะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย <laughs> อาชิตะอ่า
อะไรกันนะ อาชิตะ เออ อาชิตะอ่า
โอ้ชื่อชื่อเก๋กว่าเพื่อนเลย
นะครับ ครบแล้วเจ็ดสายพันธุ์
อ่า
คือมีเขาชื่ออาจารย์ตุลาก เขาเป็นคนแบบพัฒนาสายพันธุ์นี้มาแบบ
ครับ อ่า
น่าจะร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว
โอ้
คือตอนแรกก็คือแบบเขาบอกว่า ผม ผมรู้จักพันธุ์เวสสันตระก่อน
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าต้องจองกันข้ามปีเลย ก็เลยลองจองดู แล้วก็เอามาใช้
อืม
แล้วก็แบบ มันคือจริงๆอ่ะจิตเราปรุงแต่งไปก่อนแล้ว ว่าเรารู้สึกว่ามันพิเศษไง
ครับ
บอกโหข้ามปีจิตมันปรุงแต่งไปแล้วอ่ะ พอกินปั๊บมันก็แบบ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ฟินฟิน
<laughs> คือถึงทุกวันนี้เราก็ยังทำใจเป็นกลางไม่ได้นะ ที่จะชิมอย่างแบบ
อ่า
แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าอะอย่างพันธุ์นี้เราก็รู้สึกว่า อ๋อเฮ้ยมันมันมีความหวาน มันมีความหอมมากกว่าข้าวปกติ
อืม
เราก็เลยก็เลยลองชิมสายพันธุ์อื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนกับว่าเจ็ดสายพันธุ์เนี้ยเป็นเจ็ดสายพันธุ์ที่เสถียรแล้ว
อืม อืม
อืมเขาก็เลยแบบอยากจะเอามาให้คนได้รู้ได้ลองชิมได้เลย
คือแบบอร่อยจริงจังไม่ฟลุกมันมันคือนิ่งแล้วสูตรเขานิ่ง
ใช่คือคือ
คือมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่กลายพันธุ์แหละ
ครับ
อืม
อ่า
คือเขาคือเขาแบบเขาผสมพันธุ์ข้าวด้วยการที่ไปนั่งรอดอกข้าวมันบาน
ฮะ
ช่วงแปดโมงถึงเที่ยง
อ่าฮะ
แล้วเขาก็คีบเกสรใส่กันแมนนวลหมดเลย แล้วทำอย่างเงี้ยมาประมาณเกือบยี่สิบปีอะจนจนได้ไอ้สายพันธุ์ที่เราเอามาใช้
โอ้โห
ที่นิ่ง
กัน
กว่าจะนิ่ง
พันธุ์ที่
ใช่ใช่
ใช่
โอ
ซึ่งซึ่งความตั้งใจเขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้แบบ
้
คือพวกผมก็จะแบบเฮ้ยทำไมทำน้อยทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนหนึ่งอย่างของสายพันธุ์เชฟแบ็กเนี้ยเพชรราตรีทำร้อยเปอร์เซ็นต์จะเหลืออยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ โห
เพราะว่าแย่งนกหนูไม่ทัน
อ
พอสีเขา
ืม
เพราะว่าเขาไม่ใช้ไม่ใช้แบบ
สวยอ่ะ
อ่า
เคมีเลยไงเออ
ครับผม
ก็คือ
เพชรราตรีนี่ดึงดูดเลย
ปล่อยตามธรรมชาติเลยอ่ะ
อื
อืม
ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความตั้งใจของเขาคือเขาต้องการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วส่งให้ชาวนา เขาไม่ได้
อืม
การขายไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ประเด็นหลัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักไม่ใช่
อ่า
priority เขาเลย
อื
อืม
ม
พวกเราก็เลยเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นความโชคดีที่ได้เอามาใช้
ครับ
อืม
โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นด้วยเลยอ่ะแล้วสูตรบุตรของผมอะเป็นเป็นยังไง
สูตบุตรเหรอครับ
ครับผม
จำไม่ได้ครับ
โอ้โหโคตรจริงใจเลย
ไม่เดี๋ยวต้องให้ตู้หลังมา
อา ต้องให้ต้องให้แกเล่า
ใช่ใช่คือวันเนี้ยที่เจ๋งคือ
ครับ
จันตุลางอ่ะนั่งกินด้วย
เออ
คือแบบคืออันนี้แหละน่าจะเป็นความใฝ่ฝันว่าคือเราทำแบบ
อาหารให้คน
ให้คนที่เขาคิดมา ยี่สิบ ปีอะ
ครับ
ที่แบบนั่งนั่งคีบดอกข้าวมา ยี่สิบ ปีอะแล้วแบบเราก็เป็นคนทำให้เขากินอะเออ
อืม โอ้โฮ ตื่นเต้นเลยทีเดียว แล้วก็คือคนที่เข้ามาร่วมเนี่ย ก็จะได้รู้จักกับข้าวแบบอย่างถ่องแท้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือจริงๆข้าวบ้านเรามันมีเป็นพันสายพันธุ์เลยนะแต่ว่ามีเสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างอะไร
อืม ครับ อื
ใช่
ม
อืมอันนี้รวมทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ
ครับ
อืม
นี่เท่ากับว่าแบบได้ เอ่อ เจอข้าวในสายพันธุ์ที่ โอ้โฮ พัฒนากันมานาน แล้วก็ผ่านมุมมองของเชฟแต่ละคนด้วย
อืม ใช่
ว่า ว่าจะทำอะไรออกมาใช่ไหมครับ
คือคือมันไม่ใช่ว่าผสมทีเดียวแล้วมันได้นะครับ
ครับ
ใช่
อย่างเวสสันตรานี่คือเอาสมมุติว่าเอา A ปลูกไว้ข้าง
ครับ
B คีบใส่กันได้ C เอา
อะฮะ
C มาปลูกข้าง A ใหม่เอา A ไปปลูกข้าง B ใหม่ออกมาได้ D ได้ E คือทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาจนมันได้แล้วพวกนี้คือเขาวัดขนาดความกว้างความยาวเม็ดข้าวเขาคัดทีละเม็ดอะคือแบบเรียกว่าเป็นพวกหมกมุ่นอะเหมือนเราชอบทำอาหารอะเขาชอบปลูกข้าวอะ
อืม <chuckles> เออ โอ้ มันต้องมีความหมกมุ่นในอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่
ก็เข้าใจนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วตัวข้าวเองอ่ะในโลกนี้มันมีอยู่แค่มีอยู่แค่สองสองแบบ
ครับเชฟ ครับ
คือข้าวที่เป็น long grain เนาะเป็นแบบยาวเม็ดยาวกับข้าวที่เป็นเม็ดกลมอืมมีแค่สองอย่างแค่นี้แหละเริ่มแรกแต่สุดท้ายนะวันนี้มันมีแบบ
อืม ครับ อือฮึ ครับ โอ้โฮ เป็นพันนะ
เยอะมากเลยตั้งแต่ยาวมากๆที่เป็นแบบบาสมาติอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็จนไปกระทั่งที่เป็นเม็ดกลมที่เป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ครับ
จนณวันหนึ่งญี่ปุ่นมีข้าวที่ไม่ใช่ข้าวเหนียวแต่เป็นข้าวเจ้า
อือฮึ
ที่เหนียวเหนียวหน่อยที่เป็นเม็ดกลมอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่บ้านเราเป็นข้าวเจ้าเม็ดยาว
ครับ ครับ
แล้วก็มีข้าวเหนียวเม็ดยาว
อืม
อย่างเงี้ยอ่าแล้วยังไม่นับเรื่องสีอีก
ครับ
ยังไม่นับเรื่องสีที่มีตั้งแต่สีขาวที่ขัดจนจนขาวกับกล้องมีเขียวมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนจนไปม่วงดำอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีแบบ
อือฮึ อืม
อืม
เยอะมาก
ททั้งหมดนี่คือเกิดมาจากความหมกมุ่นล้วน
จริงๆมันมันเกิดจาก
ใช่
ๆเออ
ก็มีแต่ความมันมันพัฒนากันมาเป็นพันปีอ่ะ
ครับ
ใช่แต่แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราแบบคุยกันมานานแล้วว่า
อือฮึ ครับ
อืม
เอ้ยทำไมเราไม่เคยมีแบบคือเวลาไปญี่ปุ่นอ่ะมัน
อ่า
ครับ
จะมีว่าข้าวพันธุ์ไหนควรไปทำอะไร
เออ อะไรอ่า
อืมๆ
ข้าวสายพันธุ์นี้เอาไปทำสาเกนะ
ข้าวแบบนี้
ครับ
ข้าวสายพันธุ์นี้ควร
อ่านี้มาทำกินกับเทมปุระ
อ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
า
ข้าวสายพันธุ์นี้ควรไปกินอย่างนั้นแต่แบบเอ๊ะทำไมเราไม่มีวะทำไมเรามีแต่เออก็หอมหอมมะลิไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมก็มีแต่ว่าคนรวยกินข้าวนิ่มหน่อยคนจนกินข้าวแข็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยเออแบบเสาให้อย่างเงี้ยเสาให้
อืม ครับ
อืม
กินข้าวแกงอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างนั้นใช่
อืม
ก็อันนี้น่าผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประเทศนะที่แบบมีการ
ครับ
pairing ข้าวแต่ละสายพันธุ์กับ
เออนี่
อืม
สิ่งที่คิดว่ามันควรจะคู่ด้วยอะไร
ครับ เออ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ตัว ตัวผมเองนี่จริง ๆ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็แบบต้องขอบคุณเชฟแวนด้วยที่แบบชวนมาแบบ เออ ตั้งแต่ตอนที่เอ่อไปเข้าป่า
ผมผมหาคนไม่ได้ครับ
อ๋อ อือก็นั่นแหละครับก็ได้ยินเหตุผลแล้ว
<laughs> หยอก หยอกหยอกหยอก
ไม่จริงๆจริงๆชวนมาหลายงานแล้วครับแต่เพิ่งเพิ่งเพิ่งไม่เทงานเนี้ย
เสียใจ
ล้มมั่งหลังดอกมั่งอะไร
เออคราวที่แล้วแซวผมที่เวิร์กช็อปเขา เออ เคย
เอาให้ยับเอาให้ยับ
เคยอะไรนะจะจะจะเข้าป่าด้วยตอนนั้นเลย
หลังดอกหลังดอก
ผังผังหลังเดาะเลยดีนะเขาที่แล้วไม่เทไม่งั้นมันตายเลย
มาสูสีกับเชฟแนนเลย
จริง
อ่าเชฟก่อนเลยก็ได้ครับ
ของผมนะครับของผมได้ข้าวดำสูตรบุตรข้าวดำสูตรบุตรผมทำผมผมตั้งชื่อไว้ว่าอะไรนะ
เอ่ออะไร
เล่น
แกงร้อน
พิราฟ
คำอะไรอ่า
แกงร้อนนะแกงร้อนอ่ะอะไรอ่ะ
อ่าข้าวแดงแกงหลนอ่าจริงๆคือข้าวดำแต่ว่าผมผมเล่นคำนิดนึงนะครับก็เอ่อ
แกงหลนเออ มามานั่งนี่เลย
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวอ่ะมามา
อ่า เดี๋ยวเรามีเชฟเชฟมาเสริมนะครับ
อันนี้อันนี้ก็เชฟโมนะครับก็อยู่เพิ่งมาเพิ่งมา
ครับผมเชฟโป้งครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
กำลังกำลังคุยกันเล่นๆนะใครทำเมนูอะไรกันบ้างของผมเอ่อข้าวสูตรบุตรเอ่อข้าวแดงแกงหลน
ครับ
นะครับก็เป็นเอาข้าวไปทีแรกรับโจทย์จากจากเชฟแบ็กมาบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้ character ของข้าวมันชัดก็ต้องพยายามกำลังมาคิดให้ทำไงให้มันแบบไม่เด่นเกินข้าวเนาะแต่ก็ ลองลองหุงกินเฉยๆดูแล้วอ่ะผมว่า character มันอยู่ที่ที่ตัวตัวเนื้อของข้าวอ่ะมันแบบมันเคี้ยวมันอร่อยมากก็ก็เอามาทำเป็นคล้ายๆ เหมือนกับผมมาชอบเครื่องเทศก็เลยทำเป็นคล้ายๆ pilaf rice แต่ว่าก็แบบเอาง่ายๆแบบบ้านเราก็จะก็จะเป็นเครื่องเทศในบ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็กินกับซอสที่ทำเหมือนแกงหลนแล้วก็ปลาฟู
อืม
ง่ายๆเรียบๆเพราะยังไงข้าวต้องคือตั้งใจให้ข้าวหล่อ
อืมอืม
อันนั้นคือของผมครับ
ครับ
ของพี่แบ๊ก
ของผมเป็นข้าวเพชรเพชรกัญญา
เพชรลาตี
เดี๋ยว
แหม่
เห็นเล็งหลายตามาแล้วก็ต้องส่งซะหน่อย
แหม่ เราได้พันธุ์ใหม่แล้วเลย
โคตรละคร
อันนี้คือผมปล่อย
ยาวเลยได้เลย
จังหวะจังหวะ
ช่วงนี้เขาเขาเขาฮิต
จังหวะโคตรดี
จังหวะซิทคอมเนี่ย
วันเทค
จังหวะซิทคอมมาก
ได้ได้มากครับพี่
โอเคเพชร เพชรลาตรีเพชรลาตรีก็อ่าเป็นข้าวสีดำเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็แต่ คือตอนแรกนึกว่าจะเป็นข้าวเหนียว
อืม
อ่าเพราะว่าพอลองลองหุงแล้วกลิ่นเขาออกเป็นเหมือนข้าวเหนียวดำเลยแล้วก็อ่าแต่พอ พอตักเข้าไปเท่านั้นแหละคือร่วน
อืม
เหมือนที่เชฟแวนบอกคือร่วนเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเป็นข้าวสวยอ่ะเป็นข้าวสวยเหมือนไรซ์เบอร์รี่แต่ว่าไม่ได้แข็งเท่า
อืม ครับ
จะมีความหนุบความกรุบ คือคือคือเคี้ยวสนุกเหมือนกัน
ครับ
อ่าแล้วก็ ความพิเศษของเพชรลาตีคือหุงออกมาแล้วกลิ่นเหมือนโอวัลติน
โอ้
อ่ากลิ่นเหมือนช็อกโกแลต อ่าแต่ว่าผมตอนแรกก็คิดว่าเออจะทำขนมดีไหมอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าเลยก็ให้ให้ให้คนอื่นทำขนมดีกว่าแต่ว่าผมก็เลยให้ให้มากินกับคือพอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงของ ของการกินปลาแม่น้ำ
อืม
อ่าคือพอมรสุมเข้าไม่มีของทะเลเลย <laughs> เลยสองอาทิตย์เลยได้แบบโชคดีได้แบบได้พลานได้พลานอ่าจากทางอีสานครับ
ครับ
จับปลาแม่น้ำมูลมาให้เป็นได้ได้ปลาคัง
อืม
อ่าแล้วก็ก็เลยเอามามาหมกกับ มาหมกกับตัว ตัวข้าว
ครับ
แล้วก็ห่อใบตองแล้วก็เอาไปเอาไปนึ่ง
อื
นะครับแล้วก็ให้ทานกับตัวเป็นยำข้าวพองก็คือเอาตัวตัวเพชรลาตีนี่แหละ
ม ครับ
หุงให้ให้ให้เปื่อยเลยแล้วก็มาตากแห้งแล้วก็ทอดทอดกรอบเป็นข้าวพอง
อื
แล้วก็ดอกไม้กลายเป็นแบบเหมือนข้าวตอกดอกไม้
ม เหมือนข้าวตอกดอกไม้นะครับ
อ่าก็คือให้กินเป็นคอร์สแรกๆเพื่อให้แบบสดชื่นสดชื่นหน่อย
อื
เป็น host แล้วเอาสองอันเลยอะ
รับเละ รับเละ
ผมก็เลยเอาข้าวขาวตอนนี้มีข้าวขาวสองอันก็เลยเอาข้าวขาวมาสองอันมีเวสสันตระอันนึงคือคือจริงๆแล้วอะความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะที่คนได้มากินก็เลยอยากให้คนเขายังได้เห็นสภาพที่มันยังเป็นข้าวอยู่
ครับ ครับ อื
เพราะฉะนั้นเมนูของผมทั้งสองอันอ่ะมันยังเป็นข้าวที่แบบมีส่วนที่มันยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยแล้วก็เอา
ม อืม
component อื่นมาใส่
ครับ
อืมก็ไอตัวข้าวเวสสันเนี่ยผมนึกถึงว่าการผมนึกถึงว่าการกินข้าวยังไงที่แบบที่มันอร่อยด้วยความเป็นข้าวผมนึกถึงกินข้าวคลุกน้ำปลา
อืม
ผมก็เลยทำเป็นข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็มีแบบหอมซอยพริกขี้หนูมีกากหมูมีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเอาไข่เป็ดไปไปดองเปรี้ยว
อ๋อ ฟังแล้วเปรี้ยวปากนะ
เพราะปกติเขาก็จะแบบกินแบบเป็นดองเค็มเนาะไข่เป็ดแต่ว่าเวลาเรากินพวกไอ้ไอ้ข้าวคลุกน้ำปลาจะบีบมะนาวใช่ไหมแต่ว่าผมคือไข่แดงอะเปรี้ยว
อาครับ ครับ อา อ๋อ ก็ดองเปรี้ยวไปเลย
อ่าดองเปรี้ยวไปเลยแล้วก็มีน้ำปลาที่พอดีน้ำปลาที่ผมทำเองมันได้พอดีก็เลยเป็นคลุกเหมือนอารมณ์แบบข้าวคลุกน้ำปลาแม่เหลือข้าวบนโต๊ะแล้วก็มาคลุกน้ำปลากากหมูกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ อ๋อโอ้
อืม อันนี้อันนี้คือตัวข้าวเวสสัน
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือข้าวข้าวขาวเวทวิสุทธิ์
ครับ
ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับเวสสันแต่ว่าตัวนี้คือผมก็ผมก็เลยนึกถึงแบบเมนูญี่ปุ่นไอโอชาสึเกะ
อือฮึ
ไอข้าวต้มน้ำชาเนาะแต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้ใช้น้ำชาผมก็เลยเอาเอาเอาข้าวไอ้นี่แหละหุงแล้วก็
อ๋อ
ไอ้ <coughs> ไอตัวน้ำซุปที่ราดอ่ะเป็นเป็นสต๊อกไก่
ครับ
แล้วก็ผมเอาข้าวเวทวิสุทธิ์มาปั่นเป็นแป้งแล้วก็ทำให้ไอตัวน้ำซุปอ่ะมันข้นด้วยข้าวเวทวิสุทธิ์
อืม อ๋อ
อืมก็คือเอามาราดบนข้าวอีกทีนึง
เออน่าสนใจ
อันนี้คือคอนเซปต์คือการกินข้าวต้มปลาเค็ม
อา
เพราะผมรู้สึกว่าการกินข้าวต้มกับปลาเค็มแม่งอร่อย
เออ ๆ ๆใช่ ๆเข้ากัน
พอดีผมมีปลาปลาปลากระพงเขียวผมทดลองเอจไว้วันนี้ครบหกสิบเจ็ดวันพอดี
ครับ อ๋อ
ก็เลยเอากระพงเขียวอะมาเป็นปลาเค็มแล้วก็กินกับข้าวอันนี้แล้วก็จะมีไข่ปลาริวกิวหวาน top ไปก็เหมือนกินกินข้าวต้มอ่ะเหมือนญี่ปุ่นเขาก็กินข้าวต้มกับปลาเค็มอย่างนี้เนาะ
อ้อๆ ครับ
แล้วก็มีแบบเหมือนเรา top อิกุระอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นคอร์สสุดท้ายนุ่มๆอ่ะ
ครับ โอ้โฮแจ๋วเลย
แล้วก็อันนี้เป็นของโมบ้าง
อา ของเชฟโม่ครับ
ของโมก็จะเป็นข้าวที่ได้รับ
ครับ
ก็คือจะเป็นข้าวขาววิสุทธ์นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนแรกที่โม test ก็แบบโมลองลองแช่เขาอ่าประมาณสามชั่วโมงกับกับหนึ่งคืนก็คือประมาณแปดชั่วโมงประมาณนั้น
อืม ครับ
อ่าข้าวขาวมันก็จะเป็นมันจะมีความนุ่มแต่ว่าเปลือกมันจะกรอบอยู่
อา
คือมันจะเป็นแบบเหมือนกรุบกรุบ กรุบอ่ะ แต่พอข้ามไปมันก็จะนุ่มเลย
อืม
ส่วนตัวผมชอบอันแรก
อ๋อ กรุบ ๆหน่อย
ซึ่งมันซึ่งตัวเสน่ห์ตอนที่ได้ทำก็คือข้าวพอแช่น้ำข้าวมีกลิ่นหอมพี่กลิ่นหอมใบเตย ตอนหุงก็เป็นกลิ่นนั้น
อืม
เราก็เลยแบบ เออ ผมชอบตรงนี้มากบวกกับ texture ข้าวมันมีความเป็นข้าวเหนียวด้วยครับ ก็เลย เออก็เลย
มันเป็นข้าวเหนียว
ใช่เออใช่ มันเป็นข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียว
ใช่มันเป็นข้าวเหนียวครับ แล้วก็เลยก็เลยส่วน ส่วนตัวทำเทมปุระอยู่แล้ว
อ่า
ก็ตอนที่ test ข้าวพี่แวนก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยข้าวอันนี้มันน่าจะเข้ากับเทมปุระก็เลยลองทำดูก็
เอาข้าวไปทอดไว้เทมปุระ
ไม่ใช่
อืม
เสิร์ฟกับเทนด้ง
ซึ่งโป๊ะ
อ๋อ
กรอบ
ใช่ซึ่งเมนูก็จะเป็นเมนูเทนด้งครับซึ่งกุ้งก็จะเป็นกุ้งเอ่อกุ้งม้าลายที่ใช้
อ่า ครับ
ไอเดียตอนแรกก็คือจะทำซอสมันกุ้งขึ้นมาคลุกกับข้าวเป็นลักษณะต่างๆแต่พอ ชิมแล้วเรารู้สึกว่า กลัวว่ามันจะไปกลบเขาเราเลยแยกเขาเป็นแบบเหมือนเป็น side เป็น
อื ม
drop เอาไว้กินกับวาซาบิสดมีซอสมันกุ้งไข่เค็ม
อ่า ครับ
แล้วก็ตัวเอ่อซอสเทนด้งที่เป็นสูตรของทางร้านที่มีอายุมันห้าเดือนหกเดือนแล้วครับตอนนี้
ครับ โอ้โห นี่คือแบบ
ใช่ก็จะเป็น
วันวันนี้นี่คือแขกแต่ละท่านจะได้เรียกว่าชิมผลงานการหมักดองที่เตรียมมาไว้เยอะเลย
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นครับ
แปดแปดแปดนาฬิกาของนี่ไงอ่านาฬิกาของ
ได้ครับ
ของร้านเข้า
จานแรกนะครับที่ผมรับผิดชอบจะได้เป็นข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับก็จะมีรสชาติที่ละมุนแล้วก็หอมนะครับผมเลยเอามานูนกับกะทินะครับแล้วก็เอามาปิ้ง โดยยัดไส้ของเอ่อมันปูนานะครับอยู่ข้างในนั้นก็จะจริงๆแล้วมันเป็นของ เป็นวิธีทำของของหวานเหมือนข้าวเหนียวปิ้งบ้านเรานะครับแต่นี่เรามาทำเป็นของคาวตัวแรกนะครับตัวนี้ให้ทานกับกุ้งขาวรมควันนะครับแล้วก็ทานแนมกับซ่ามะเขือส้มซึ่งมะเขือส้มผมเอาไป หมักด้วยเกลือสินเธาว์สามวันนะครับก็จะมีความสดชื่นในตัวของเขาเองนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของพริกลาบอยู่ในนี้นะครับก็ อยากให้เป็นจานแรกที่ชูความสดชื่นแล้วก็ character ของข้าวให้มากที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ได้ข้าวเหนียวชื่อศิลาพรนะครับเป็นข้าวเหนียวดำแล้วก็ ในซอเบต์เนี่ยปกติแล้วในความเป็นซอเบต์เนี่ยเขาจะต้องใส่ถ้าไม่เป็น emulsifier สักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นสารที่พยุงตัวเพื่อให้มันมีความเนียนหรือว่าความกรอบ นะครับเพราะว่าปกติลองนึกสภาพเอาน้ำแข็งเอาน้ำไปแช่ให้แข็งตัวเนี่ยก็จะกลายเป็นเหลวนะครับแต่เนี่ยเป็นข้าวเหนียวที่มีความเหนียวสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาความเหนียวเนี่ยมาปั่นจนกลายเป็นเป็นเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังทานอยู่นี่คือเนื้อของ ข้าวเหนียวศิลาพรนะครับและที่สีดำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้สีดำเนื่องจากว่าเราใส่ผงโกโก้หรือว่าอะไรอย่างอื่นเลยนะครับอันนี้คือเปลือกข้าวแล้วก็ตัวข้าวนะครับในส่วนของข้าวเหนียวนั่นคือส่วนแรกนะครับส่วนที่สองเนี่ยเราใช้กระฉีกกุ้งนะครับอันนี้คือกระฉีกกุ้งกับน้ำปลาเด็ดดวงนะครับซึ่งเป็นน้ำปลาที่ทำจากปลาสร้อยนะครับจากจังหวัดสุโขทัย ก็สร้างอูมามิของจานนี้นะครับแล้วก็ความเปรี้ยวอันนี้ครับมาจากข้าวอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราไว้ใช้ทำสาโทอันนี้คือตัวกากข้าวนะครับที่เหลือแล้วเราก็เอามา ผัดกับตัว ลำไยนะครับเพราะฉะนั้นสาม สามสิ่งหลักๆที่อยู่ในจานนี้คือข้าวนะครับแล้วก็จะมีลำไยนะครับแล้วก็มีตัว กะทิอีกนิดนึงที่เราใส่เติมเข้าไปนะครับส่วนแครกเกอร์แข็งๆหรือแป้งทาร์ตอันนั้นนะครับอันนั้นคือกากที่เหลือจากการกรองความเนียนๆของไอศครีมนะครับ